การดำเนินกิจกรรมโรงเรียนเบอร์ 5 ประจำปี 2568 โรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก มีการดำเนินงานตามหัวข้อดังต่อไปนี้ หัวข้อที่ 1 การกำหนดนโยบายและคณะทำงาน โรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก มีเอกสารที่แสดงถึงนโยบายด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ในรูปแบบลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน โดยมีผู้บริหารโรงเรียนเป็นผู้ลงนาม มีเอกสารแต่งตั้งคณะทำงานด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม พร้อมระบุหน้าที่และการดำเนินงานของคณะทำงานนั้นอย่างชัดเจน มีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนในโรงเรียนได้รับทราบ รวมถึงคณะทำงานที่เกี่ยวข้องรับทราบนโยบายและมีส่วนร่วมในการดำเนินการด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน หัวข้อที่ 2 แกนนำนักเรียนด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม มีเอกสารแต่งตั้งแกนนำนักเรียนที่ดำเนินกิจกรรมด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม พร้อมระบุหน้าที่และการดำเนินงานอย่างชัดเจน มีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนในโรงเรียนรับทราบ มีการประชุมแกนนำนักเรียน เพื่อรับทราบนโยบายและมีส่วนร่วมในการดำเนินการด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม หัวข้อที่ 3 การบริหารจัดการพลังงานภายในโรงเรียน มีการบันทึกการใช้ไฟฟ้าและค่าไฟฟ้าแต่ละเดือน 3 ปีต่อเนื่อง ตามแบบฟอร์มที่กฟผ.กำหนด มีการติดสัญลักษณ์ที่เบรกเกอร์ทุกอาคาร มีการติดตั้งและดูแลเครื่องปรับอากาศ โดยมีการล้างแอร์อย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง และล้างแผ่นกรองอากาศทุก 1 เดือน มีการจดบันทึกการทำความสะอาดทุกครั้ง มีการจัดการแสงสว่างในโรงเรียน โดยใช้แสงสว่างจากธรรมชาติ มีการวัดค่าแสงสว่างในห้องเรียน และมีการบันทึกตามแบบฟอร์มที่กฟผ.กำหนด มีการใช้หลอดไฟ LED ภายในโรงเรียน รวมทั้งการจัดการเครื่องทำน้ำเย็น มีการต่อสายดินตามมาตรฐานมอก.มีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟดูด เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน หัวข้อที่ 4 การลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน มีการจัดทำข้อมูลเปรียบเทียบค่าหน่วยการใช้พลังงานไฟฟ้ารวมของโรงเรียน ตลอดจนค่าดัชนีการใช้ไฟฟ้าตั้งแต่ปี 2566 ถึงปี 2568 ตามแบบฟอร์มที่กฟผ.กำหนด หัวข้อที่ 5 การบริหารจั ดการน้ำ โรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก ใช้สุขภัณฑ์รุ่นประหยัดน้ำ ใช้ก๊อกน้ำรุ่นประหยัด มีการติดตั้งถังดักไขมัน มีการนำไขมันที่ดักได้ไปจัดการให้เกิดประโยชน์ มีการบำบัดน้ำเสีย หัวข้อที่ 6 การบริหารจัดการของเสีย โรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก มีการบริหารจัดการของเสียอย่างชัดเจน มีมาตรการการคัดเลือกสินค้าหรืออาหารที่ก่อให้เกิดขยะน้อยหรือไม่เป็นขยะ มีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนในโรงเรียนรับทราบ มีการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีตามหลัก 3RS มีการคัดแยกเศษอาหารและนำไปจัดการให้เกิดประโยชน์ มีสถิติการจัดเก็บข้อมูลขยะอย่างเป็นระบบตามแบบฟอร์มที่กฟผ.กำหนด หัวข้อที่ 7 การบริหารจัดการคุณภาพอากาศ โรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก มีการบริหารจัดการคุณภาพอากาศอย่างชัดเจน มีการปลูกต้นไม้เพื่อฟอกอากาศและเพิ่มความร่มรื่นให้โรงเรียน มีมาตรการการป้องกันและควบคุมกลิ่นหรือควัน มีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนในโรงเรียนรับทราบ หัวข้อที่ 8 โรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก ไม่มีการเปรียบเทียบการใช้พลังงานอื่นๆของโรงเรียน หัวข้อที่ 9 การจัดการและจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก มีการจัดกิจกรรมภายในโรงเรียน ภายนอกโรงเรียน ชุมชน ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมที่กฟผ.กำหนด หัวข้อที่ 10 การลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่บ้านนักเรียน โรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก มีการบันทึกข้อมูลเปรียบเทียบการใช้พลังงานไฟฟ้าของบ้านนักเรียน ปี 2568 ตามแบบฟอร์มที่กฟผ.กำหนด หัวข้อที่ 11 โรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก มีการจัดทำคลิปวิดีโอการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนเบอร์ 5 ผ่าน Facebook แฟนเพจโรงเรียน YouTube และ TikTok ของโรงเรียน หัวข้อที่ 12 การใช้เว็บไซต์ gls.egat.co.th โรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก มีการใช้เว็บไซต์ในการจัดการเรียนรู้ให้กับบุคลากร นักเรียนภายในโรงเรียน รวมถึงมีการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆ ให้กับหน่วยงานภายนอกและชุมชน ตลอดจนมีการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ แฟนเพจ Facebook ของโรงเรียน รวมถึงโรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก ยังมีจำนวนนักเรียนและบุคลากรโรงเรียนที่เป็นสมาชิก เว็บไซต์ gls.egat.co.th มากกว่าร้อยละ 30 ของจำนวนนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน หัวข้อที่ 13 การบริหารจัดการอื่น ๆ โรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก มีการนำเทคโนโลยี นวัตกรรม ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ มาใช้เพิ่มเติม เพื่อลดการใช้พลังงานและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ในการจัดกิจกรรมโรงเรียนเบอร์ 5 ประจำปี 2568 โรงเรียนบ้านชาดหนองเหล็ก ขอขอบพระคุณหน่วยงานต่างๆ ที่ให้การสนับสนุน ทำให้โครงการโรงเรียนเบอร์ 5 ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอขอบพระคุณค่ะ